สวัสดีครับ โทรไม่ได้ครับซิมของ AIS นะครับเครือข่ายนะครับ ปรากฏว่าโทรออกไม่ได้นะครับโทรไม่ได้เลยนะครับ มาจากซิมเสียครับ วิธีทดลองนะครับก็เอาซิมเนี่ยนะครับไปเข้าโทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ แล้วก็ลองทำการโทรดูนะครับ ปรากฏว่าก็โทรออกไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าซิมเสียนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนซิมนะครับโดยการเอาถ่ายสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับ พร้อมกับซิมตัวนี้นะครับที่เสียนี่นะครับไปที่ศูนย์นะครับเทเลวิทนะครับหรือศูนย์ AIS นะครับ ให้เขาทำซิมใหม่ให้นะครับ เท่านี้ก็ เอาบัตรสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ซิมที่เสียตัวนี้นะครับ เอาไปที่ศูนย์นะครับ AIS นะครับแล้วก็ทำการ ศูนย์ก็จะทำการเปลี่ยนซิมให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็เกิดจากสาเหตุคือซิมมันใช้ไปนานๆนะครับมันเกิดเสีย นะครับไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อีกต่อไปนะครับสำหรับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ